อ่ะก็สวัสดีครับนะครับ ชุด สำรองไฟปั้มลมตู้ปลาบ่อปลานะครับอันนี้ผมได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ตัวเต้ารับ ที่จะเอาไปใช้งานผมก็ติดเรียบร้อยแล้วจะอยู่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี้จะเป็น เต้ารับ แบบมีฝาปิดนะครับก็เปิดฝาแล้วก็ สามารถเสียบได้เลยนะครับ ก็จะมีก็จะเสียบเป็นแบบ ปลั๊กหัวแบนก็ได้หรือว่าหัวกลมก็ได้สามทางก็ได้นะครับปลั๊กไอ้ปลั๊กสามขานะครับปลั๊กสามขาไม่ใช่ปลั๊กสามทางนะครับปลั๊กสามขาก็เสียบได้หมดเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีบอกแค่สองจุดนะครับที่บอก จะเป็นสัญลักษณ์บอกแค่นั้นเองนะครับก็จะมีตัว power เนี่ย power เนี่ยจะเป็นสีแดงเนาะก็ เป็นสัญลักษณ์เอาไว้ว่า ไฟบ้านนะครับถ้าไฟบ้านมาเนี่ยไฟสีแดงจะติดนะครับไฟสีเขียวตัวนี้จะดับนะครับตัวอ่อนจะดับนะครับ ส่วนถ้าไฟบ้านดับนะครับพอไฟบ้านดับปุ๊บเนี่ย จะสลับไปใช้ไฟแบตนะครับไฟสีเขียวจะติดไฟสีแดงจะดับนะครับอันนี้จะสลับออโต้ให้เลยนะครับนี้ด้านหน้าเนาะ ส่วนด้านในนะครับด้านในก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะ ประกอบไปด้วย เอ ที เอส Inverter ห้าร้อยวัตต์นะครับตัว Solid State Relay ยี่สิบห้า แอมป์นะครับแล้วก็ตัวต่ำตัดอันนี้เป็นตัวต่ำตัดนะครับอันนี้ตัว Solid State Relay นะครับตัวต่ำตัดเนี่ย จะเอาไว้หน้าที่ตัด ตัดแบตลิเธียมนะครับเวลาแบตมันต่ำนะครับก็จะมีแบตลิเธียม สิบสองโวลต์ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ ชาร์จแบตลิเธียมโดยตรงอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ตัวชาร์จแบตลิเธียมเนี่ยจะอยู่ที่สองแอมป์นะครับเอาเอาไม่เยอะนะครับเอาแค่สองแอมป์พอเพราะว่ามันได้ไม่มันไม่ได้ใช้ ตลอดเวลานะครับจะใช้ก็ต่อเมื่อ แบตเราใช้งานไป นะครับพอแบตเราใช้งานไปปุ๊บมันก็จะเริ่มชาร์จ นะครับถ้าแบตเต็มมันก็จะตัดการทำงานของมันเองนะครับ แล้วก็จะมี เบเกอร์ ดี ซี นะครับ ชุดแบตที่ผมได้ทำเนี่ยสามารถ ใส่ได้สองชุดนะครับอันนี้ใช้ใช้แค่ชุดเดียวนะครับ ส่วนปั๊มลมที่จะมาใช้งานนะครับ เช่นปั๊มลม แอล พี ยี่สิบ แอล พี สี่สิบ เนี่ย สามารถใช้ แบตหนึ่งชุดได้นะครับเปิดได้มากกว่าแปดชั่วโมงแน่นอนนะครับหรือว่าอนาคตจะเพิ่มเป็นสองชุดก็ได้อันนี้เพิ่มได้นะครับส่วน ปั๊มลม แอล พี หกสิบ แอล พี หนึ่งร้อย เนี่ย ผมแนะนำให้เริ่มสองชุดไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าทำชุดเดียวเนี่ยผมกลัวว่ามันจะอยู่ได้ไม่นาน นะครับถ้าทำชุดเดียวอาจจะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เพราะว่าปั๊มลม แอล พี หกสิบ กับ แอล พี หนึ่งร้อย เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินกระแสมากกว่า แอล พี หก เอ้ย แอล พี ยี่สิบ กับ แอล พี สี่สิบ นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นสองชุดดีกว่า นะครับก็จะอาจก็จะอยู่ได้ นาน ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงประมาณนี้อันนี้คร่าวๆตีไว้ต่ำๆนะครับตีไว้ต่ำๆก็จะอยู่ได้ประมาณนี้ สำหรับ แบตสองชุดกับปั๊มลม แอล พี หกสิบ กับ แอล พี หนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยว มาเปิดลองลองลองเปิดดูก่อนแล้วกันนะครับว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ถ้าจะทำงานเริ่มทำงานก็เสียบไฟบ้านนะครับแล้วก็เปิดเบรกเกอร์ นะครับ เบรกเกอร์เนี่ยจะเอาไว้ตัดแบตนะครับก็พอทำงานปุ๊บเนี่ย ตัว เอ ที เอส เนี่ยลูกศรเนี่ยจะชี้ไปฝั่งขา N เพราะว่าเราใช้ไฟบ้านนะครับแต่ตอนเนี้ยผมไม่ได้เสียบไฟบ้านก็ ขา ลูกศรลูกศรนะครับจะชี้มา ฝั่งขา R ฝั่งขา R เนี่ยก็แสดงว่าใช้ไฟจากแบตเตอรี่เพราะว่ามีไฟสองหลอดนี้ติดนะครับก็จะใช้เป็นแบตเตอรี่ ก็สัญลักษณ์สีเขียวนะครับ ไฟสีเขียวก็จะขึ้น on นะครับ on อันนี้เป็นไฟสีเขียวไฟสีแดงจะดับนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถเอาปั๊มลมมาเสียบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาปั๊มลมมาลอง อ่ะอันนี้ผมเอาปั๊มลมตัวนี้นะครับ ก็ เปิดฝา อ่ะเสียบหน่อยนึงนะครับเห็นไหมอันนี้ดังแล้วนะครับ สามารถใช้ไอ้ปั๊มลมปั๊มลมตู้ปลานะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้เอาไฟจากแบตเตอรี่มาใช้นะครับ ก็ไฟออกมาจริงนะครับ อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบนี้เนาะก็ใช้ปั๊มลมตัวเดียวสามารถ ใช้ไฟบ้านก็ได้ใช้ไฟแบตก็ได้นะครับอยู่ที่ การไฟฟ้าอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับถ้าไฟดับก็สลับมาใช้ไฟแบตแค่นั้นเองนะครับชุดเดียวจบนะครับ